ท่ามกลางฝนพรำ ติดเท้าค่ะ สมเห็ดด่านนะเจ้า แจ้เย็นไว้นะเจ้า ไว้กิ๋น สวัสดีเจ้า ปะกับส้มซ่าพาตะลุย วันนี้ส้มซ่าจะปาไปเก็บเห็ดนะป้อแม่ปี้น้อง แต่ระหว่างทางตี้ไปนั้นเด้อ จะบอกว่าปะมาอะหยังบ่ฮู้ มันดีกิ๋นก่อ <laughs> ลักษณะมันเป๋นจาอี้อะ มันดีกิ๋นก่อ ทั้งฝาดทั้งขม อื้อหือ มันเป๋นหน่วยอะหยังบ่ฮู้เจ้า ทั้งฝาด ทั้งฝาด ทั้งขม นะ ปะ อู้นักเข้าป่ากั๋นเลยดีกว่าเจ้า ไปเลย ปะเห็ดดอกแรกเจ้า สองดอกแรก จะประมาณนี้ เห็ดสีตุมุติมิ เอา แต่แล้วเฮาก็มาปะดอกนี้เจ้า ดอกใหญ่ๆ ป้อแม่ปี้น้องเอ๋ย ดอกใหญ่ขนาดเจ้า เก็บเจ้า ป๊าด ดู ป้อแม่ปี้น้องเอ๋ย ต้องเด็ดตี๋นออกตวยนะเจ้า นี่ นี่ โอ้ งามขนาด โธ่ นี่ แล้วก็ในนี่เจ้า มันอยู่ในป่าโคเนาะ ถ้าบ่ตี้บ่เซาะ มันตึงบ่ได้กิ๋นแต๊ ป่าก็จะสีเปียะๆ หน้อยนะเจ้า เพราะว่าอันฝนตกนะเจ้าเนาะ น้ำหมอกน้ำเหมยตวยนะเจ้า นี่ ได้แหมดอกละ ปัดโธ่ วันนี้หมานแล้วเจ้า ได้สองดอกละ อ่ะ เอาใส่ นี่ เอาใส่ถังได้สองดอกแล้วเจ้า ปะดอกตุมุติมิ หันก่อ ป้อแม่ปี้น้อง งามขนาด ดอกน้อยๆ เจ้า นี่ดอกนึ่ง นี่ น้อยอยู่ แต่เอาไปผัดอร่อยนะเจ้า นี่นะ มันจะกรอบๆ ไปคั่วอร่อย แล้วก็นี่ นี่ ดอกงามๆ มา เดี๋ยวเอาขึ้นไปด้านบนเจ้า โอ้ย ฝนตกลงมาอีกแล้วจ้า ฝนตกแหมแล้วเจ้า โอ้ย ปะนี่แหมดอกเนาะ เออ เอ้ย ได้ก่อนี่ บ่ได้แล้วเจ้า โอ้ อันนี้ก็เน่า ยุบ เอ้า <laughs> นี่ ได้ดอกเดียวเจ้า ดอกเดียว โอ้ย ดอกนี้จะได้ไหมเนี่ย โอ้ แข็งอยู่เจ้า แข็งอยู่ค่ะ เอาเลยเจ้า ดอกนี้เอา มื้อนี้ปล่อยให้มันเป็นเชื้อนี่ โอ้ น่าจะได้อยู่ละค่ะ โอ้ ขาแน่นขนาด ขาแน่นมาก ขาใหญ่ๆ แน่นๆ เลยจ้ะ คือเก็บเห็ดอยู่ดีๆ นะคะ ฝนก็ตกลงมาแล้วค่ะทุกคน โอ้โห ต้องหาที่หลบแล้วนะคะ หลังจากที่ไปหลบฝนนะคะ อยู่พักหนึ่ง ทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นตรงป่านี้ดูนะคะ เจอแล้วจ้ะ ไม่ทันน้องหอยทากอีกแล้วมั้งเนี่ย เจ้า ดอกงามๆ บ่รอช้า เฮาก็เด็ดตีนมันเลย เดินมานานมากๆ พี่น้องเอ๋ย แล้วก็เจอเพิ่นเบิ่นอยู่นี่ค่ะ เก็บค่ะ ไม่รอช้า เอาเก็บเลยจ้ะ ท่ามกลางฝนพรำ ติดเท้าค่ะ นี่ เราจะเอาแค่ดอกงามๆ อยู่ซะในพุ่มในป่าเลยนะ นี่เจ้า ปะนี่แหมดอก ป้อแม่พี่น้องเฮ้ย ใกล้ต้นขิงป่า งามขนาด ดอกขิงป่าเจ้า บรรยากาศตอนนี้เจ้า ฝนตกปอยๆ แล้วก็หนาวขนาดเลยเจ้า ค่ะ ทุกคน และแล้วก็ได้มาเจอเห็ด เห็ดลมนะเจ้า เห็ดลม หมานขนาดนัก ป้อแม่พี่น้องเฮ้ย ปะโธ่ หมานอย่างจะอี้เนี่ยเจ้า ปะเห็ดลมดู มันคือ 2-3 วันก่อนนี่คือมันฮ้อนนะเจ้า ฮ้อนๆ อบอ้าวนี่นะ เปิ้นว่าเห็ดจะออก เห็ดลมนะเจ้า นี่ ปาดโธ่ ขอเต๊อะป้อแม่พี่น้องเฮ้ย ยุงกะขบนะเจ้า ตุ้ยๆ เลยดู ดู เห็ดลมงามๆ เลยเจ้า เห็ดลมป่านะเจ้านี่ โอ้ ดู เอาตีนมันเต๊อะป้อแม่พี่น้องเอ้ย งามขนาดเจ้า งามแต๊งามว่า โธ่ ดู มันชอบออกตี้ขอนไม้ตึงนะเจ้า หมานขนาด ได้แก๋งแล้วเจ้าวันนี้ เสียท่าเซาะหาหน่อไม้บ่ปะ พ่อแม่พี่น้อง แก๋งใส่หน่อไม้ ลำเจ้า เถอะ ดู วันนี้ได้ตึงแก๋งตึงตำน้ำพริกเจ้า เห็ดวันนี้ คือขนาด
ตอนนี้ก็ออกจากป่ามาแล้วเจ้า เฮากำลังมุ่งหน้าตี้จะกลับบ้าน ระหว่างทางบรรยากาศดีขนาดเจ้า กะว่าจะแวะเก็บมะกอก ลุ่มดอยลงไปมีต้นมะกอกสองต้นตี้ใหญ่ขนาดเจ้า อยู่ข้างหน้าปู๊น ถึงแล้วเจ้า
นี่ ได้นี่แก่นเจ้า โอ้ย งามๆ เออ ได้ก่อนี่ เออ บ่ได้ ดี ไป เข้าไปข้างใน นี่
เก็บไปเก็บมาก็ม่วนเหียอะละ มะกอกสองต้นนี่แก่นน้อยขนาด แต่ว่ารสชาตินี่อร่อย ส้มก๋ำลังดี ส้มซ่าชอบเอาไปใส่ตำส้ม แล้วก็ตำน้ำพริกมะกอกเจ้า ตอนคลิปตี้แล้ว ส้มซ่าก็ได้มาเก็บตี้นี่แหละเจ้า เอาไปอัดฟรีซใส่ตู้เย็นไว้กิ๋นเมินๆ ป้อบ้านก็เพ่งต๋า ก้มผ่อในโพงหญ้า ลูกมะกอกมันแก่นน้อย บางคนก็มาฟาดเอา บ่สุกก็มีนะเจ้า แต่ก็จะเก็บไป ไปบ่มไว้มันก็จะสุกเจ้า
ผลสรุปก๋านเก็บเห็ดวันนี้มาผ่อเน่อนะเจ้า ได้ทั้งเห็ดลม เห็ดด่านนะเจ้า โอ้ย เห็ดลมก็ดอกตุ้ยๆ ป้อแม่พี่น้อง ขาตุ้ยขนาดเจ้านี่เจ้า นี่ แล้วก็มาแวะเก็บมะกอกนะเจ้า เอาไปแจ้แข็งแจ้เย็นไว้นะเจ้า เอา ขอบคุณทุกท่านตี้ฮับชมคลิป แล้วก็เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อส้มซ่าพาตะลุยตวยนะเจ้า ปะกั๋นใหม่ในคลิปหน้าเจ้า สำหรับวันนี้ส้มซ่าพาตะลุย ขอตั๋วลาไปก่อนเจ้า สวัสดีเจ้า